สวัสดีค่ะพี่น้อง FC สุผู้สุคนค่ะ ป้ายุกับลุงจอดพาพี่น้อง FC มาเลาะป่าเก็บเห็ดค่ะพี่น้อง ป่านี่จะป่าเห็ดอันผึ้งหวานแล้วก็เห็ดกอเนาะค่ะ เห็ดเกาลักก็มีค่ะ
บรรยากาศป่าร่มรื่นร่มรื่นค่ะพี่น้อง แต่ว่าป่าเห็ดก็แห้งแห้ง ฝนก็บ่ตกหลายมื้อแล้วเนาะค่ะ จักว่าเห็ดสิออกบ่เนาะค่ะ ก็เดินไปเรื่อยๆ กันอยู่ค่ะ ออกป่ามาก็มาเจอลูกราสเบอร์รี่ค่ะพี่น้อง มาจ้าพี่น้อง มาเก็บหมากราสเบอร์รี่นำกันค่ะ
ราสเบอร์รี่ค่ะ ราสเบอร์รี่ เขากำลังสุกค่ะพี่น้อง Da einer unten vorne. นี่เขากำลังสุกค่ะ นี่ราสเบอร์รี่ ไปกินกับโยเกิร์ตก็แซ่บแซ่บค่ะนี่ เวลาอันป้ายุกินโยเกิร์ต ป้ายุสิชอบเอาผลไม้โรยหน้านะคะ แบล็คเคอเรนต์ ราสเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่เนาะค่ะ หรือสตรอเบอรี่นะคะพี่น้อง นี่เก็บผลไม้ป่า บ่มีเห็ดก็พาพี่น้อง FC มาเนี่ยเก็บผลไม้ป่าข้างทางเนาะค่ะ ป่าน่าเดิน น่าเดินค่ะพี่น้อง เดินหาเห็ดก็บ่เจอดอกพี่น้อง แต่ว่าเจอเห็ดอีหยังหมู่นั่นพี่น้อง เห็ดอีหยังเนาะนี่เนาะ เห็ดอีหยังเนาะนี่เนาะ เห็ดหลินจือ เห็ดหยังเนาะนี่เนาะ เห็ดเขาเพิ่งออกเด้อค่ะนี่ ยังดอกสีอันเหลืองอุ้ยหุ้ยเนาะค่ะ เห็ดเขาเพิ่งออก อีกฝั่งหนึ่งค่ะ สองดอกหนึ่ง ต้นไม้ต้นใหญ่ใหญ่ค่ะพี่น้อง เอาสิไปซ้ายไปขวาลุงจอดบัดนี้ ลุง Du hast gesagt, was wollen wir jetzt? Du hast gesagt.
ป่าแถวนี้เงียบเงียบ น่าเดิน น่าเดินค่ะพี่น้อง ป่าโล่งโล่ง เป็นตาอันหาเห็ดดีค่ะ ป่าแถวนี้ป้ายุยังบ่ทันได้เคยมาจักเทื่อค่ะ เพิ่งมาครั้งแรกค่ะ เคยมาอยู่แต่ว่าบ่ทันได้เข้ามาลึกถึงขนาดนี้เนาะค่ะ ค่ะ ดูค่ะพี่น้อง ป่าเห็ดโล่งโล่งนะ เดินไปเดินไปก็มาเจอเห็ดนางฟ้าค่ะ
เจอเห็ดค่ะพี่น้อง เห็ดนางฟ้านางรมค่ะ ดอกพอดีพอดี กำลังแกงแซ่บๆ เลยนี่ค่ะพี่น้อง อุ้ย โชคอยู่ค่ะพี่น้อง มื้อนี้เดินมาเจอเห็ดอยู่ค่ะ เบิ่ง งามงามงาม โอ้ โอ้ พอดีเลยค่ะพี่น้อง สวย กอนี้แมงเจาะแล้วค่ะพี่น้อง ก็โอ้ น่าเสียดายเนาะ เบิ่ง เอาบ่ได้ซ้ำค่ะพี่น้อง คือเอาไปก็กินบ่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าแมงเจาะแล้วนี่ข้างในเขาจะมีหนอนนะคะพี่น้อง ต้องเอาให้ดอกนุ่มๆ เนาะค่ะ เพราะว่าป้ายุเคยเก็บไปแล้ว ดอกประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง เขาจะมีหนอนนะคะ มีอันแมงนะคะพี่น้อง เดินมาเจอหมากราสเบอร์รี่ค่ะพี่น้อง ราสเบอร์รี่หรือบลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่นี่ ราสเบอร์รี่นะ
Was soll ich?
ผลไม้นะลุงจอด
Himbeeren.
ให้ลุงจอดเก็บให้ค่ะพี่น้อง ป้ายุ ป้ายุ
Aber klein, ey, dies Jahr. Guck mal.
Ja, das ist gut.
Wenig Wasser. Das ist alles so klein.
Ja, das ist so.
Nein, normal dicker, aber es ist wenig geregnet.
โอ้ <laughs> ลุงจอดเลยบอกว่า ค่อยๆ เก็บให้เอฟซีเห็นแน่ บางเอฟซีบางท่านเพิ่นก็บ่เคยเห็นเนาะ ผลไม้อันป่านี่อยู่เมืองไทยบ่มีได้แบบนี้เนาะค่ะ เห็นไหมคะพี่น้อง
พี่น้อง
เออ
พี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง
ผลไม้ป่าตามข้างทางอ่ะ อันเก็บกินนี่ค่ะพี่น้อง
พี่น้อง
โอ้ เชิญเลย
พี่น้อง Die waren schön. Guck mal, alles voller Brombeeren hier, hab ich hier die Himbeeren.
ถ้าเจอหม่องไอ้ดอกไรเขาสมบูรณ์นี่เขาจะลูกใหญ่ๆ ค่ะพี่น้อง หมากอันนี้เนาะค่ะ ป้ายุต้องค่อยๆ เก็บค่ะนี่ ลุงจอดว่าอันลูกน้อยโพด <laughs> ให้ลุงจอดเก็บ ให้เอฟซีชม ว้าย เอฟซีบ่ทันเห็นอันลูกซ้ำ เก็บแวบๆ นะ มาสิให้เอฟซีชม โอ้ แตกแล้วก็มี ให้ลุงจอดถือตะกร้าให้ เอา <laughs> แกงลงไป แกงลงไปลุงจอด กะต่าหน่อยๆ แกงเอา แกงเอา
Ja, ich hab bald Urlaub.
เห็ดกะมุ่นหมดนั่น ทั้งเห็ดทั้งหมากอันราสเบอร์รี่นะคะ มันก็ฟัดกันมุ่นหมด ทั้งแมงลูกน้อยนะลุงจอด
300, wenn ich Glück hab. Hab ich vergessen.
นี่จะงามนี่ Besser, ich mach alles in einer. ปูนะคะพี่น้อง นี่ ถ้าเขาสมบูรณ์เห็นบ่คะพี่น้อง เขาจะลูกใหญ่ได้เนี่ย โอ้ล่ะ งามงาม
Eins oder zwei?
Was? Eins, zwei. Zwei, นี่ zwei. นี่ Ich mach lang. โอ้ แม่ง Da geh dann oben. นี่ langsam. พี่ โอ้ แมง แมงก็อยากกินผลไม้เนาะ โอ้ เหี่ยแล้ว โอ้ย ลูกยางงามเลยเหี่ย ลูกดกอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าเขาบ่ทันได้สุกเนาะค่ะ เขาเพิ่งจะเริ่มสุกนะ ผลไม้อันนี้เพิ่งจะเริ่มสิสุกเนาะค่ะ บ่ทันได้สุกก็มี น่ะ <laughs> อ้าว เหี่ยก็มีแล้วค่ะ โอ้ ได้หลายอยู่ค่ะพี่น้อง เอาไปกินกับโยเกิร์ตค่ะ เห็ดนางฟ้าก็ได้แน่อยู่เนาะค่ะ เอาไปซุปค่ะ ไปซุปไปป่น โอ้ย อิ่มไปอยู่พุ่นเนี่ยนะ ลูกน้อยค่ะ
Zwei sind drei geworden.
<laughs> ลุงจอดว่าสิบ่เก็บเห็นก็เก็บนะ
Besser wie nichts.
<laughs> ลูกเล็กๆ หนึ่ง ให้ลุงจอดเดินไปเบิ่งอันหมากบลูเบอร์รี่ค่ะ
มาฮอดบ้านแล้วค่ะพี่น้อง บัดนี้ป้ายกก็สิลงสวนเก็บผักค่ะ ผักขมงามงามค่ะพี่น้อง กอใหญ่ใหญ่ค่ะ
อันนี้จะเป็นผักขมไทยค่ะพี่น้อง ป้ายุบ่ได้เอาเมล็ดมาหว่านนี่ค่ะ เขาขึ้นเอง งามงามเบิ่งยอดเนี่ยค่ะพี่น้อง ค่ะ เดี๋ยวป้ายุจะตัดเนาะค่ะ ยิ่งตัดยิ่งแตกค่ะพี่น้องนี่ กินจนบ่ทัน <laughs> เขาแตกเร็วๆ ค่ะ เพราะว่าป้ายุก็หดน้ำซุมื้อเนาะค่ะ เบิ่งยอดงามงามเบิ่งเนี่ย ยอดใหญ่ใหญ่ซะแล้ว พุ้นนะคะพี่น้องเบิ่ง เหมือนผักขมอันบ้านเฮาเลยค่ะ รสชาติก็เหมือนกันเลยค่ะนี่ ไปลวกหรือเอาไปนึ่งใส่ปลา แซ่บหมดค่ะ บักพริกป้ายุก็งามงามค่ะพี่น้อง บักพริกป้ายุกำลังออกลูกก็มีค่ะ นี่ยอดใหญ่ใหญ่ เดี๋ยวป้ายุจะตัดให้เลยค่ะนี่ นี่ยอดนี้ก็ตัดอีกเนาะค่ะ เพื่อ คือเขาจะแตกยอดอีกนะคะ นี่ก็ต้องตัด ได้แตกยอดมาใหม่เนาะค่ะ พุ่ม นี่ พุ้นนะ สมบูรณ์อีหลีค่ะพี่น้อง งามคัก นะ ป๊าด ยอดนี้แฮงใหญ่ค่ะพี่น้อง ป๊าด ยอดนี้แฮงใหญ่แฮงงามค่ะพุ้นนะ ค่ะ ดูค่ะพี่น้อง
ต้องตัดออก เพราะจั่งซั้นเขาสิงำต้นบักพริก <laughs> เพราะว่าจักอันใดเป็นต้นบักพริก จักอันใดเป็นต้นอันผักขม มันสิงำกันไปหมด เขากำลังจับลูกค่ะ จับลูกเยอะอยู่ค่ะ อันนี้จะเป็นบักพริกจินดาค่ะนี่ นี่ต้นนี้ก็เหมือนกันค่ะ นี่ต้นนี้ก็กำลังจับลูก จับหลายลูกอยู่เด้ค่ะพี่น้อง กำลังออกดอกก็มีค่ะ ออกดอกมาเรื่อยๆ เดี๋ยวป้ายุจะมาถอนหัวโคราบีค่ะ ดูหัวใหญ่ใหญ่ค่ะพี่น้อง ใหญ่มากๆ เลยค่ะ มะเขือเทศก็เป็นพุ่มเป็นพวงงามค่ะพี่น้อง ย่อยยามยางอยู่ค่ะพี่น้อง มาถอนเลยแบบนี้ค่ะ ถอนเลย ค่ะ เก็บผักแล้วป้ายุก็มาเข้าครัวจะทำอาหารห่อข้าวให้ลุงไปกินที่ทำงานเนาะค่ะ เมนูของป้ายุมื้อนี้ป้ายุจะทำแกงเผ็ดไก่ค่ะ ตอนนี้ก็ได้ผัดเครื่องแกงแล้วค่ะ เครื่องแกงนี่ก็ป้ายุก็ได้ซื้อสำเร็จมาจากร้านเอเชียเนาะค่ะ ก็จะเอาไก่ลงไปผัดค่ะ ผัดไปสักพักก็สิใส่พวกผักเนาะค่ะ ใส่เครื่องปรุงก็มีแค่น้ำปลา น้ำตาลเนาะค่ะ นี่ก็ได้ใส่กะทิลงไปเนาะค่ะ ค่ะ หลังจากห่อข้าวให้ลุงเสร็จแล้ว ป้ายุก็สิมาทำอาหารเย็นกินค่ะ อาหารเย็นของป้ายุก็ง่ายๆ ค่ะพี่น้อง ก็สิมีโยเกิร์ตกับราสเบอร์รี่ป่าที่ไปเก็บมาล่ะค่ะ ค่ะ การใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนตามชนบทเนาะค่ะ มันก็บ่แตกต่างกับเมืองไทยบ้านเฮาดอกค่ะพี่น้อง เพราะว่าป้ายุอยู่ชนบทเนาะค่ะ ถ้าเป็นบ้านเฮาก็คือต่างจังหวัดนะคะพี่น้อง แล้วก็จะมีผักป่า ผลไม้ป่า เห็ดให้เก็บตามฤดูกาลเนาะค่ะ โรยน้ำผึ้งลงไปแล้วก็อร่อยมากๆ เลยค่ะพี่น้อง ราสเบอร์รี่ป่านี่เขาจะออกหวานอมเปรี้ยวนิดๆ ค่ะ ป้ายุขอให้พี่น้อง FC จงมีแต่ความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจป้ายุแหน่เด้อค่ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ